คุณผู้ชมคะออกจากฤดูฝนนะคะ ผ่านพ้นในเรื่องของปัญหาอุทกภัยไปเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาว อีกหนึ่งปัญหาที่คุณผู้ชมจะต้องเฝ้าระวัง แล้วก็ทุกคนจะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ นั่นก็คือปัญหาไฟป่าและก็หมอกควันค่ะ ในปีนี้เองนะคะเขามีการโครงการนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการลดการจุดไฟเผาป่านะคะ แล้วก็รวมไปถึงลดมลพิษทางอากาศมากมายเลยนะคะ เพราะว่าการอนุรักษ์ป่าเนี่ยเท่ากับว่าเรารักชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันลดมลพิษทางอากาศนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากทางผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบเอ็ด คุณโกเมศพุทธสอนตอนนี้อยู่ในรายการกับเราแล้ว สวัสดีค่ะผอ.ค่ะ
สวัสดีคร
ครับ สวัสัดีครับ
บ
พิธีกรทั้งสองท่านครับ
ครับผมผอครับถามเลยละกันคือให้ให้พวกเราเนี่ยได้รู้จัก
ค่ะ
กับหน่วยงานของผอเองด้วยว่าอ่าทางด้านของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบเอ็ด เนี่ยเราดูแลในเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็ครอบคลุมในพื้นที่ไหนบ้างครับ
ครับก็ขอขอบคุณครับก็ผมก็ในนามของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะก็เป็นหน่วยงานในสังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ครับ
นะฮะสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ
เราก็ดูแลผืนป่าอนุรักษ์นะฮะในพื้นที่รับผิดชอบ แล้วก็ปฏิบัติตามนโยบายของทางผู้บังคับบัญชา เบื้องชั้นเบื้องสูงนะฮะ
ค่ะ
นะฮะในพื้นที่ครับ
ค่ะ แล้วก็คือพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบเอ็ด เนี่ยเราดูแลจังหวัดไหนยังไงบ้างคะควบคุม
ก็พื้นที่รับผิดชอบเราจะมีสามจังหวัดครับก็เราอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะฮะมีจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ทางจังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ อ๋อก็เป็นโซนพิษณุโลก
นะฮะ
อุตรดิตถ์แล้วก็พิษณุเอ่อแล้วก็เพชรบูรณ์
ครับผมครับ
โดยปกติแล้วค่ะปัญหาในเรื่องของมลพิษทางอากาศ สาม จังหวัดที่ทางหน่วยงานของผอ.ดูแลเนี่ย จังหวัดไหนมักจะพบในเรื่องของปัญหามลพิษทางอากาศมากที่สุด
ก็ ถ้าพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเราได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่ทั้งสามจังหวัดเลยนะครับโดยเฉพาะ ชุมชนในพื้นที่แล้วก็หน่วยงาน ราชการทุกภาคส่วนเนื่องจากว่านโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะฮะโดยพระท่านท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับท่านวราวุฒิศิลปอาชา
ค่ะ
ท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมครับท่านจตุพรบุรุษพัฒน์
อืม
แล้วก็อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับท่านรัชดาสุริยกุลณอยุธยาท่านให้นโยบายว่าการทำงานในพื้นที่ต้องเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน
ครับ ครับ
นะครับแล้วเราก็มีเครือข่ายมีหน่วยงานในพื้นที่ซึ่งประสานงานบูรณาการกับหน่วยปฏิบัติในพื้นที่ทำให้ภาพรวมเนี่ยดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าถามว่าจะมีรุนแรงก็อาจจะมีโดยเฉพาะในแนวแนวป่าแล้วก็อยู่ ระหว่างการชนในที่ที่ดินทำกิน
ค่ะ
นะครับหรือแม้แต่ในเขตข้างเคียงที่เราติดกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้านก็อาจจะมีบ้างแต่เราก็พยายามควบคุมอยู่
อืม ค่ะ
นะครับครับผมเบื้องต้นนะ
ผอ.คะปกติแล้วไฟป่าที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายคนบอกว่าก็ไฟป่ามันก็เกิดในป่าจริงๆแล้วผอ.เน้นย้ำหน่อยสาเหตุส่วนใหญ่ของการเกิดไฟป่ามันเกิดจากอะไรคะ
จากที่เราวิเคราะห์แล้วฮะแล้วก็เราถอดบทเรียนกันมานะครับมีทั้งการอบรมมีการตามติดตามผลประเมินผลหลังจากสิ้นปีงบประมาณทุกๆปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เกิดจากการจุดไฟเผาป่าล่าสัตว์นะฮะโดยที่
อื
อืม
ม
ประชาชนอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
ฝีมือมนุษย์
ใช่ครับผมใช่ครับนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับผม
แล้วก็อาจจะมีส่วนที่น้อยลงก็คือพื้นที่เกษตร
ค่ะ
ขาดการควบคุมแต่เราก็พยายามเน้นย้ำว่าชุมชนที่อยู่รอบเขตป่าเนี่ยฮะกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พยายามขอความร่วมมือครับว่าท่านจุดไฟเนี่ยท่านจะต้องบอกหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ พื้นที่ที่เรารับผิดชอบอยู่
ค่ะ
นะครับก็ก็มีการนะครับประชาสัมพันธ์ทุกรูปแบบนะปัจจุบันนี้ก็เริ่มดำเนินการแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะฮะต้นปีงบประมาณใหม่เพราะว่าย่างเข้า หมดฤดูฝนนะฮะก็จะเตรียมเข้าฤดูแล้ง
อา ก็จะ
อา
นะครับ
ต้องมาแก้ไขปัญหานี้กันอยู่นะครับ
ค่ะ
พูดถึงใน
ใช่ครับ
ในเรื่องของพื้นที่รับผิดชอบเนี่ย ของผอ.เองเนี่ย เราก็มีการ เขาเรียกว่าการทำความเข้าใจกับคนในชุมชน
ค่ะ
กับคนในพื้นที่ที่จะต้องมีการใช้ชีวิตร่วมกับป่า ป่าไม้ตรงนี้เนี่ย ใน ในเรื่องของการเข้าไปให้ความรู้ตรงนี้เนี่ย เราทำยังไงบ้างครับ ผอ.ครับ
ครับก็คืออย่างนี้นะครับเราจะมีเครือข่ายเขาเรียกว่าเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการป้องกันไฟป่า
ครับ
นะฮะในพื้นที่รับผิดชอบของสามจังหวัดเนี่ยนะฮะของสำนักบริหารพื้นที่รักที่สิบเอ็ดก็ เราดำเนินการจัดสร้างเครือข่ายเนี่ยทั้งหมด อยู่ที่เก้าสิบเจ็ดหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
อืม
เราจะเน้นหมู่บ้านที่อยู่รอบแนวเขตป่าอนุรักษ์ทั้ง
อืม
อุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าพื้นที่ต้นน้ำลำธารทุกหน่วยงานนะฮะแล้วก็เราก็ได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานกรมป่าไม้เช่นกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะว่าเป้าหมายเราคือหนึ่งพื้นที่ป่าเราต้องอำนวยประโยชน์ให้แก่ประชาชน
อือฮึ
อืม
นะครับเกิดประโยชน์แล้วก็พยายามไม่ให้เกิดไฟป่าซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งสัตว์ป่าพื้นที่การเกษตรนะฮะเกิดควันพิษก็เป็นปัญหาเรื่อง
ค่ะ
พี เอ็ม ฝุ่น
อืม
เดี๋ยวถึงเวลานะฮะประกอบกับฤดูหนาว ลมนะฮะมาจากประเทศจีนนะความกดอากาศสูงมามันก็จะทำให้เกิดความกดอากาศก็ค่อนข้างทำให้เกิดเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ก็คือจุดเริ่มต้นเล็กๆเนี่ยคือมันส่งผลกระทบมากมาย
ครับ
ครับ
มหาศาล คือไม่ใช่แค่พื้นที่ป่าหรือว่าสัตว์เท่านั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยคือมลพิษทางอากาศส่งผลโดยตรงกับมนุษย์เอง
ครับ
ในปีนี้ค่ะการดำเนินงานในช่วงต้นของทางสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบเอ็ด ในเรื่องของการป้องกันไฟป่าแล้วก็มลพิษทางอากาศ ณ ตอนนี้เองจุดที่เราคุยกับท่านผอ.อยู่เนี่ยเราเริ่มถึงตรงไหนแล้วคะ
ก็ตอนนี้เราเริ่มนะฮะโดยเมื่อวานนี้เองนะฮะ
ค่ะ
โดยส่วนกลางครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโดยสำนักป้องกันปราบปรามและควบคุมไฟป่าก็ได้ดำเนินการ มีการประชุมและก็เตรียมวางแผนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
ค่ะ
โดยการถอดบทเรียนนะฮะแล้วก็ วางแผนว่าในปีนี้จะต้องดำเนินการอย่างไรโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือ
ค่ะ
ก็เป็นพื้นที่สำคัญนะฮะ
อืม
ก็ต้องดำเนินการแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญหนึ่งเนี่ยคือคือเรามีโครงการนะฮะเรียกว่าโครงการจิตอาสา
ค่ะ
ตามโครงการปลูกป่า เพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำป่าชายเลนและป้องกันไฟป่า
อืม
ซึ่งในปีงบประมาณที่แล้วเนี่ยในท้องที่จังหวัดพิษณุโลกนะฮะจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดเพชรบูรณ์ก็ได้จัดอบรมเครือข่ายคือเราเชิญทุกภาคส่วนนะฮะ
ค่ะ
ทั้งหน่วยงานปกครองนะฮะของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะฮะผู้ใหญ่บ้านกำนัน หน่วยทหารตำรวจ มาจัดกิจกรรมอบรมกันนะฮะก็สามารถสร้างเครือข่ายไปบอกต่อกับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
ครับ
ก็เป็นเครือข่ายจิตอาสา
อ
อา เป็นเครือข่ายจิต
นะช่วยกัน
ืม
อาสา
ครับ
จากปีที่ผ่านๆมาค่ะผอ.คะ การที่เราเอ่อมีการจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้การสร้างเครือข่ายต่างๆ เราได้รับผลตอบรับหรือความร่วมมือจากพี่น้องในพื้นที่เนี่ยอย่างไรบ้างคะ
ก็ดีมากครับ
อืม
ส่วนใหญ่ประชาชนเริ่มให้ความเข้าใจ
ค่ะ
นะครับแต่ก็อาจถึงบอกว่ามีส่วนน้อยเนี่ยฮะก็เนื่องจากว่าอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
อา
บางทีจุดไฟเผาแล้วก็เผลอเลยหรือขาดการควบคุม
ครับ
ค่ะ
นะไฟมันก็จะลุกลามออกไป
อืม
นะฮะแต่ทั้งนี้เราก็จะมีจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการดับไฟป่าป้องกันไฟป่าอยู่ทุกพื้นที่ป่าอนุรักษ์อยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็โครงการสำคัญอย่างหนึ่งคืออยากจะเรียนให้ทราบว่าเรามีโครงการชิงเก็บรถเผาอันนี้เป็นการป้องกันไว้ก่อนคือปรามเพื่อไม่ให้เกิด
อา ค่ะ ค่ะ
นะคือถ้าเกิดมันก็จะเป็นปลายเหตุดังนั้นในทุกพื้นที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะฮะเราก็จะดำเนินการโครงการชิงเก็บรถเผาก็คือ
ชิงเก็บรถเผา
ใบไม้ที่ร่วงตาม
ค่ะ
พื้นดินในผืนป่าหรือที่ชุมชนชาวบ้านก็ตามเราก็รณรงค์ว่าท่านเก็บใบไม้นะฮะเก็บเศษวัสดุซากกิ่งไม้เล็กน้อยเนี่ยเพื่อมากองแล้วก็มาบดนะฮะแล้วก็มีหน่วยงานที่เข้าพื้นที่ไปส่งเสริมว่าเราหมักทำปุ๋ย
ครับ
อา
นะหมักไว้ปุ๊บพอปีหน้าเราก็ได้ใช้ได้ซึ่ง
อา
อันนี้ได้ผลที่แท้
ค่ะ
จริงนะฮะเพราะว่าเราอย่างกับพิษณุโลกเนี่ยฮะก็เคยเคยจัดกิจกรรมเมื่อปีที่แล้วเราก็ได้นำผลงานเนี่ยมาโชว์นิทรรศการให้ดูนะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ฮะที่
ก็คือดีเลย
ก็
ได้รับการตอบรับที่ดีด้วย
ครับ ดีมากฮะแล้วก็ อย่างผู้กำกับชาเนี่ยท่านผู้ว่าการจังหวัดพิษณุโลกก็ก็ได้เราได้นำปุ๋ยที่เกิดจาก วัสดุ ที่เหลือใช้เศษใบไม้เนี่ยแล้วก็มาใช้ปุ๋ยแล้วก็ส่งเสริมให้คนชุมชนหน่วยงานอื่นมาใช้ในการเกษตร
ค่ะ อา
ครับผม
นะอันนี้ชัดเจนครับ
ผอครับ
ก็คือค่ะ
อ่ะ ยังไงนะฮะ
ก็คือลดที่ต้นเหตุ
อืม
แล้วก็ก่อให้เกิดประโยชน์ในปีต่อๆมา
ใช่ครับ
อืม
ด้วย
ใช่ครับใช่ฮะ
ถูกต้องเลยผอครับ ในช่วงของมันกำลังจะหมดหน้าฝนแล้ว เข้าสู่ช่วงหน้าหนาว แน่นอนว่าตามอุทยานแห่งชาติต่างๆ หรือว่าตามพื้นที่ป่าเนี่ย คนส่วนใหญ่เข้าไปท่องเที่ยว
ค่ะ
ครับ
ในเรื่องราวของการที่จะดูแลให้พวกเขาเนี่ยไม่ไปเผาป่าไม่ไปจุดบางทีเนี่ยหมูกระทะนี่คือเมนูหลักเลย
อืม บุฟเฟ่ต์ไงไปย่างปิ้ง
ครับ
บุฟเฟ่ไปปิ้งย่างกัน
ย่างกินกัน
เนี่ย
อะไรอย่างนี้มันอาจจะส่งผลทำให้เกิดปัญหาที่แบบว่าไปลุกลามหรือว่าลุกล้ำทำให้แบบเกิดไฟป่าได้
ค่ะ
เนี่ย
หรือไม่ยังไงครับผอ
ก็ อันอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าต้องต้องขออนุญาตเรียนให้ทราบว่า
ครับ
ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์โดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติเนี่ยซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเนี่ยเราก็มีกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ท่านจะกระทำการใดๆเนี่ยก็เราก็ต้องเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ส่วนรวมแล้วก็บริการเพื่อเพื่อ เป็นการพักผ่อนหย่อนใจนะอัน
ค่ะ
อืม
นี้ก็ต้องไม่รบกวนพื้นที่ที่
ครับ
บุคคลทั่วไปท่านอื่นที่มาท่องเที่ยวอยู่
อา
อือฮ
แล้ว
ึ
ค่ะ
นะฮะซึ่งซึ่งเราก็จะมีจัดโซนแบ่งโซนตรงไหนเป็นบ้านพักตรงไหนเป็นเต็นท์ตรงไหนจุดไฟได้ไม่ได้เนี่ยคือมันต้องแล้วแต่เฉพาะพื้นที่แต่โดยหลักการแล้วเราก็ไม่ให้ก่อให้เกิดฟืนไฟอยู่แล้ว
อาๆอ๋อ
อย่างงี้คือมีนักท่องเที่ยวที่เคยมีแอบ
นะฮะ
ๆ ไหมครับ ไปแบบก่อไฟ ไปแบบจุดฟืนฝ่าฝืน
ฝ่าฝืน
อะไรงี้ มีไหมครับที่เราพบ
ก็ สมัยปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วครับเนื่องจากว่า
อ๋อ
อืมครับ
เรามีการประชาสัมพันธ์นะฮะ
ค่ะ
คือท่านเข้ามาในเขตพื้นที่อนุรักษ์เนี่ยฮะก็จะมีเจ้าที่ประชาสัมพันธ์นะฮะมี visitor center นะฮะก็คอยจะบอกว่าท่านเข้ามาในพื้นที่เนี่ยท่านต้องปฏิบัติตัวอย่างไรแล้วก็ก็ได้รับความร่วมมืออย่างด้วยดี
ค่ะ อา
นะอาจจะมีบ้างที่ เผลอๆแล้วแต่ว่าเจ้าที่เราก็ดูแลก็ก็ไม่ให้เกิด
อ๋อมีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
ผอ. คะ หลายคนเนี่ยบอกว่า บอกห้ามสร้างความเข้าใจแล้ว ถ้าเกิดว่าอย่างที่มีคนรู้เท่าไม่ถึงการณ์หรือฝ่าฝืน
ครับ
ผอ. เน้นย้ำหน่อยว่าโทษของการที่ฝ่าฝืนไปเผา
อืม
เอ่อ ไฟป่า ทำให้เกิดไฟป่าหรือด้วยความที่ไม่ตั้งใจเนี่ย มีโทษอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ ถ้าเป็นเผาป่าทั่วไปนะฮะอันนี้ก็เป็นโทษบทหนักพอสมควรนะฮะเพราะว่าเป็นการทำลายทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่านะฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็มีการคำนวณมูลค่าความเสียหายนะฮะ
ค่ะ
อืม
ตามที่ศาลได้กำหนดไว้ด้วยนะฮะก็ เป็นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำคือถามว่าโทษหนักเนี่ยแต่ว่าก็ขอความกรุณานะฮะทาง
ครับ
ประชาชนทั่วไปเนี่ยก็เราช่วยกันดูแลธรรมชาติไว้ดีกว่าแต่ถ้าจำเป็นเผาเราก็เผาควบคุมใน
อืม ค่ะ
ที่ทางจังหวัดนั้นๆเขามีข้อกำหนดไว้แล้วก็ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเนี่ยก็เป็นพื้นที่
อืม ค่ะ
ครับ
ที่เรามีกฎระเบียบเข้มงวดทั้งนี้ก็เพื่อสันทนาการให้กับประชาชนทั่วไปนะครับถ้า
อื
อา
ม
ท่านกระทำการสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องก็จะมีบทโทษมีปรับ
อา
นะฮะทิ้งขยะไม่ลงเอาน้ำพลาสติกเข้าอุทยานนี้ก็เราก็จะจะไม่ไม่ได้
ครับ
ก็คือว่าเขามีกฎหมายที่บังคับไว้อย่างชัดเจน
นะฮะ
แต่อย่างไรก็ตามท่านผอ.เน้นย้ำว่าอย่าเริ่มเลย อย่าก่อให้
ใช่ครับ
อา
มันเกิดดีกว่าอืม
ใช่ครับใช่ฮะก็
อย่า
ค่ะ
ขอความร่วมมือกัน
ทำให้มันเกิด
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ถ้าเกิดเราพบเห็นล่ะคะถ้าเกิดเราไปพบเห็นบังเอิญไปเจอไฟป่า
ครับอา
เราก็ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ได้ฮะหนึ่งก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะฮะเราก็จะมีป้ายประชาสัมพันธ์อยู่หรือว่าถ้าสายด่วนก็มีของสายด่วนกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
สามหกสอง
หนึ่งสามหกสอง
อันนี้ ครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับท่านสามารถแจ้งได้เลยว่าเกิดเหตุไฟไหม้ที่ไหนนะฮะจะด้วยเหตุใดก็ตามเราก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไประดมในพื้นที่โดยทันที
ครับผม
อา
ครับ
อา
ทันที
ช่วงนี้เราอยู่กับผอ. แล้ว ในเมื่อผอ.
ค่ะ
มาอยู่ในรายการ อยากให้ผอ. เชิญชวนสักนิดหนึ่ง
อืม
ตอนนี้เองเนี่ยในพื้นที่ของเรา ในช่วงสภาพอากาศที่กำลังจะหนาวเย็น มันมีพื้นที่ไหนที่รองรับนักท่องเที่ยว
ครับ
แล้วอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวที่เราบ้าง มีที่ไหนบ้างครับ?
ครับก็ยินดีครับ ในบทบาทหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยนะฮะหนึ่งเราดูแลผืนป่าอนุรักษ์ด้วยเรา
ครับ
ค่ะ
อืม
ป้องกันปราบปรามด้วยแต่เราก็เป็นพื้นที่ที่พักผ่อนหย่อนใจ
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับในพื้นที่รับผิดชอบก็ถ้าไล่จากทางด้านเหนือขึ้นมาที่อุตรดิตถ์ก็ช่วงนี้ก็ที่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เป็นลานสนนะฮะต้องใช้ระยะเวลาระยะทางเดินขึ้นไปนะฮะ
อืม ครับ
อืม
ครับ
ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นลานกางเต็นท์นะฮะบนยอดเขาสูงซึ่งเป็นสภาพธรรมชาติ
อืม ครับ
นะครับในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกก็จะมี ที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
อืม
นะครับก็อากาศเริ่มหนาวเย็น
ครับ
นะฮะแล้วก็เที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็เที่ยวได้ทั้งปีเช่นอุทยานแห่งชาติเขาค้อ
อา
นะฮะก็มีทางล่องลงไปทางใต้นิดนึงก็อุทยานแห่งชาติตาดหมอก
ค่ะ อ
ครับ
นะฮะแล้วก็จะมีลานกางเต็นท์สัมผัสบรรยากาศอากาศธรรมชาติ
า ค่ะ
อื
นะฮะก็ท่านก็ได้มาชาร์จแบตเตอรี่
ม
อา
นะฮะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
พักผ่อน สัมผัสกับบรรยากาศที่ดีนะคะนอกเหนือจากการที่เชิญชวนคุณผู้ชมมา
ใช่
ครับ
ท่องเที่ยวธรรมชาติแล้ว ผอ. คะ ฝากถึงการท่องเที่ยวธรรมชาติแบบไม่ทำร้ายธรรมชาติหน่อยค่ะ
เชิญครับ
ก็คือเราเที่ยวต้องอยู่ที่ใจนะฮะเพียงแต่ว่าคือเราต้องการอย่างไรเราก็พยายามเผื่อแผ่ให้กับ
ค่ะ
เพื่อนกันนะฮะคือประชาชนทั่วไปคือเราแบ่งปันกันถ้าเราเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยคือหลัก
ครับ
ค่ะ
ธรรมชาติว่าถ้าเรามีการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนก็คือสามารถสืบต่อให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานได้เรามาเที่ยววันนี้เราประทับใจ เราข้างหน้าเรามาเที่ยวเราก็อยากให้ได้บรรยากาศเดิมๆ
อืม
นะครับก็
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยความเจริญของประเทศเนี่ยทางด้านอุตสาหกรรมมากขึ้นนะฮะแต่ท่านจะเราจะได้สังเกตได้ว่าประชาชนเนี่ยจะพยายามหลั่งไหลมาสัมผัสอากาศธรรมชาติ
ค่ะ
ดังนั้นเราเป็นส่วนหนึ่งในฐานะผมก็เป็นประชาชนชาวไทยก็อยากจะรณรงค์นะฮะขอให้เราร่วมกันอนุรักษ์ธรรมชาตินะฮะก็สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนนะเพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราได้ใช้ด้วย
ค่ะ อา
นะครับก็อันนี้เบื้องต้นครับ
ค่ะ ก็คือเก็บความสวยงามไว้นะคะ ชื่นชมกันนานๆ แล้วก็ให้ลูกรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยสามารถที่จะมาสัมผัสในสิ่งที่เราเคยพบด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณอย่างมากนะคะ
ใช่ ครับ
ผอ.โกเมศ พุทธสอน ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับเช่นกันครับท่านครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ครับผ
ะ
ครับ
มขอบพระคุณมากที่มาให้ข้อมูลกันในรายการนะครับ